สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูรีวิว แอร์บัสพ่นยาที่ใช้งานต่อพ่วงกับรถไถค่ะ ซึ่งรุ่นนี้จะเป็นรุ่น PTO นะคะ ขนาดถังบรรจุน้ำได้ 1,000 ลิตร อัตราการพ่นอยู่ที่ 30-40 นาทีต่อถังค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ด้านขวามือเราจะปรับช่องลมให้สูงขึ้น ส่วนด้านซ้ายเราจะปรับช่องลมให้เอนต่ำลงมา ก็สามารถเลือกการใช้งานได้ค่ะ ส่วนรถไถที่แนะนำนะคะ แนะนำเป็นขนาด 30 แรงขึ้นไปค่ะ ไม่ว่าจะเป็นของยี่ห้อคูโบต้า จอห์นเดียร์ ยันมา อิซูกิ หรือว่ายี่ห้ออื่นๆ ก็สามารถใช้งานได้ค่ะ ถ้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 0881664100 หรือ 0988792939 อู่สุเทพ การช่างจังหวัดพิจิตรค่ะ